ไหนบอกว่าอีลอนไม่มีผลแล้วไงล่าสุดหลังจากที่ Bitcoin มีข่าวดีเกี่ยวกับ Tesla เนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้ขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกบทวิเคราะห์มองยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมปุงคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์เกี่ยวกับราคา Bitcoin อีกแล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นช่องวิเคราะห์ราคาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคือล่าสุดเนี่ยตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยราวๆเที่ยงคืนของคืนวันจันทร์นะครับก็ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นแรงไปถึงระดับประมาณ สี่หมื่น เหรียญนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นการรลลี่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจากตอนที่ไปทำจุดต่ำสุดราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับราคาก็สูงขึ้นโดยตลอดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น เหรียญแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนครับตามสไตล์เวลาที่ราคาขึ้นเนี่ยข่าวดีก็จะเสียงดังเป็นพิเศษนะโดยข่าวดีในรอบนี้เนี่ยเขาคนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับอีลอน มัสก์นั่นเองที่มีท่าทีแบบกลับลำอีกแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับหลังจากที่ตอนแรกสนับสนุนแล้วก็ดูจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้โลกร้อนนะนะคือล่าสุดใน Twitter ของอีลอน มัสก์เขาก็บอกว่าทาง Tesla เนี่ยจะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเทรนด์ของการใช้พลังงานสะอาดใช้พลังงานทดแทนในการขุด Bitcoin เนี่ยมานะครับเพราะมันก็จะเป็นการลดข้อครหาว่า Bitcoin ทำให้โลกร้อนนะครับแถมกลับกันเนี่ยมันยังยิ่งเป็นการสนับสนุนให้โลกเนี่ยใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งอีลอนก็เลยบอกว่า Tesla ถูกใจสิ่งนี้นะครับส่วนอีกข่าวดีหนึ่งที่ถือว่าตีคู่ขึ้นมาก็เป็นข่าวของ Paul Tudor Jones นะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่ชื่อดังอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับธีมการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยว่าจากสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกนโยบายต่างๆของเฟดของทางภาครัฐเนี่ยบอกได้เลยว่าธีมที่มาแรงมากๆตอนนี้ก็คือธีมของเงินเฟ้อหรือว่า inflation นั่นเองโดย CoinDesk ก็ถือว่าได้ให้ข้อสรุปในหัวข้อข่าวเลยครับโดยใช้คำว่า go all in on inflation trades กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าอารมณ์ประมาณว่า all in ในสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อไปเลยพวกนะฮะซึ่งสินทรัพย์หนึ่งที่เขาให้ความสนใจมากๆนะครับสำหรับ Paul Tudor นั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองซึ่งเขาได้ให้คำแนะนำว่าสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับ Bitcoin เนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Portfolio นั่นเองนะครับแม่ในบอกว่าไม่มีใครปั่นตลาด Bitcoin ได้ไงแต่ว่าเวลาราคาขึ้นเนี่ยมีคำอธิบายเชียวนะว่าเป็นเพราะอีลอน มัสก์นะฮะตกลงมีผลหรือไม่มีผลกันเนี่ยผมก็งงไปหมดแล้วนะครับอย่างไรก็ตามก็เช่นเคยครับสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยไม่ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายจะเกิดเนี่ยแต่สิ่งที่อยากรู้จริงๆก็คือตกลงแล้วเนี่ยราคามันจะขึ้นหรือลงกันแน่นะฮะซึ่งการที่ราคา Bitcoin ดีดขึ้นมาแรงขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันกลับตัวอย่างชัดเจนแล้วจริงๆใช่ไหมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เอาบทวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลสถิติต่างๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยมีการฟันธงทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับคือมันได้แตกต่างจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับที่ข้อมูลยังดูคลุมเครืออยู่เหมือนกันโดยบทวิเคราะห์ทั้งหมดนั้นเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับไม่ใช่การชี้นำแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมไปเริ่มกันที่บทวิเคราะห์ทางเทคนิคก่อนเลยเนี่ย เริ่มจากเครื่องมือฮิตๆที่สายเทคนิคทั่วโลกเนี่ยคุยกันรู้เรื่องก่อนนะครับ เพราะว่าการขึ้นมาของราคาในรอบนี้เนี่ยตั้งแต่ขึ้นมาถึงระดับ สามหมื่นแปดพัน แล้วเนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นการเบรกแนวสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันเป็นการตีเส้น trend line สองเส้นครับ ก็คือมีเส้นเป็นขาขึ้นเส้นหนึ่งแล้วก็เป็นเส้นกดเส้นหนึ่งนะครับ โดยตอนที่ราคาขึ้นไป สามหมื่นแปดพัน เนี่ยมันเป็นการเบรกเส้นกดข้างบนนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความหมายของการเบรกสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยในทางเทคนิคก็คือเหมือนกับว่าราคาเนี่ยได้เลือกทางแล้วนะครับว่าจะเป็นขาขึ้นนั่นเอง แต่ประเด็นคือในบทวิเคราะห์ของ CoinDesk เนี่ยก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นะครับว่าราคาเนี่ยจะกลับขึ้นมาได้แข็งแกร่งขนาดไหน เพราะระดับราคาปัจจุบันนะตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยแถวๆ สี่หมื่น เนี่ยยังต้องเจอกับแนวต้านสำคัญก็คือประมาณ สี่หมื่นสองพัน เหรียญนั่นเองนะครับทำให้ทาง CoinDesk เนี่ยยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าตอนนี้ราคากลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับยังคงต้องจับตามองอยู่ว่าจะผ่านแนวต้าน สี่หมื่นสองพัน ได้หรือเปล่านะครับผมส่วนใน pattern ของ Wyckoff ที่ผมได้ทำคลิปไปในอาทิตย์ก่อนเนี่ยพอมาอัปเดตในอาทิตย์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า pattern ของ accumulation ก็ถือว่าแม่นอย่างเหลือเชื่อนะครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยราคาเข้าสู่โซนของเฟส D แล้วนะครับก็ในกราฟที่ผมเอามาเนี่ยมันยังดีดไม่ถึง สี่หมื่น นะครับแต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยจุดสุดท้ายที่จะเช็คว่าเป็นขาขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ซึ่งตอนนี้ราคาขึ้นมาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตามรูปนี้เนี่ยถ้าราคายืนแถวๆ สี่หมื่น ได้เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าจะเป็น pattern ขาขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามในส่วนของการวิเคราะห์ pattern Wyckoff เนี่ยมันต้องดู indicator อื่นๆประกอบด้วยนะครับว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่า อันนี้ผมก็เอามานำเสนอในแง่มุมหนึ่งเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำการบ้านต่อนะครับอย่างไรก็ตามถ้าดูในภาพรวมของเทคนิคตอนนี้เนี่ยแต่ละ indicator เนี่ยก็ยังไม่ได้ชี้ตรงกันเท่าไหร่นะครับบางเครื่องมือเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าบางเครื่องมือเนี่ยยังต้องจับตามองอยู่เหมือนกัน อย่างตัวของ อี เอ็ม เอ Dead Cross นะครับที่หลายๆคนก็จับตามองกันอยู่นะครับเพราะว่าถ้าราคาไม่ได้กลับตัวอย่างแข็งแกร่งเนี่ยมีโอกาสที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย กับ ห้าสิบ จะตัดกันนะครับซึ่งถ้าสุดท้ายแล้วมันเกิด Dead Cross ขึ้นมาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเอามากๆสำหรับ Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะอย่างไรก็ตามเนี่ยพอไปดูบทวิเคราะห์อีกฟากหนึ่งนะครับก็คือ On Chain Analysis เนี่ยต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยสัญญาณชัดมากๆนะครับแต่จะเป็นขึ้นหรือลงนั้นลองติดตามกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเองแล้วดูไม่น่าเชื่อถือเนี่ยวันนี้ผมก็เลยเอาบทวิเคราะห์มาจากช่อง YouTube นะครับอันโตนิโอ ปลอมเปียโนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มีบทบาทมากๆในวงการ Bitcoin นั่นเอง โดยคลิปนี้เนี่ยเขาได้เชิญวิลคลีแมนมาสัมภาษณ์นะครับ โดยวิลคลีแมนเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ On-Chain Analysis นั่นเองนะครับเท้าความนิดนึงนะครับว่าทำไมนักลงทุนในคริปโตอย่างคุณเนี่ยถึงต้องสนใจการวิเคราะห์ธุรกรรมบน chain หรือว่า On-Chain Analysis นะครับ คือต้องบอกว่าตัวของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันทำให้การทำธุรกรรมต่างๆ ในวงการนี้เนี่ยมันโปร่งใสเอามากๆนะครับทำให้คุณสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของรายเล็กรายใหญ่เนี่ยกันแบบเรียลไทม์เลยทีเดียว ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็เลยเอาสถิติพวกนี้เนี่ยมาจับทำเป็นโมเดลแปลกๆกันนะครับที่การวิเคราะห์เทคนิคแบบดั้งเดิมเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองทำให้เกิดเป็น indicator ใหม่ๆ ที่ มีเฉพาะในคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีหลาย ๆ โมเดลที่ใช้ได้ดีเอามาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ on-chain เนี่ยมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีเพราะด้วยข้อมูลที่เชิงลึกแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ที่เข้าใกล้ความจริงค่อนข้างมากเนี่ยทำให้บรรดารายใหญ่เนี่ย make ข้อมูลเหล่านี้ได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ โดยวิลเคมันบอกว่าข้อมูลจาก On-Chain Analysis ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายข้อมูลที่น่าสนใจเอามาก ๆ เลยนะครับ เพราะถ้าดูจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายปนกันมั่วซั่วไปหมดเนี่ย แต่ตัวของราคาของ Bitcoin เนี่ยยังคงพยุงไม่ให้หลุด สามหมื่น เอาไว้ได้เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยได้สร้างฐานที่แข็งแกร่งเอาไว้มากๆนะครับ ก็คือราวๆ สามหมื่น ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง เพราะข้อมูลต่างๆ ได้ชี้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการถ่ายเทของ Bitcoin นะครับจากรายย่อยไปสู่รายใหญ่นั่นเอง แถมตัวแรงซื้อที่เข้ามารับเนี่ยถือว่ามีความเข้มแข็งเอามากๆนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเห็นนะครับ โมเดลแรกก็คือตัวของ SOPR นะครับ หรือว่า Spend Output Profit Ratio นะครับ ซึ่งสถิตินี้เป็นตัวชี้วัดว่าคนที่ขายณเวลานั้นเนี่ยได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ ซึ่งตัวเลข SOPR ในชาร์ตนี้ก็คือตัวของกราฟสีส้มนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าราคาอยู่ในด้านบนเนี่ยเกิน หนึ่ง ก็คือณเวลานั้นเนี่ยคนที่ขาย Bitcoin ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้กำไรนะครับ แต่ถ้าอยู่ใต้หนึ่งนั้นความหมายก็คือคนที่ขายณเวลานั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะเป็นการขายขาดทุนนั่นเอง ซึ่งกราฟนี้ชี้ให้เห็นว่าในตอนที่เป็นแบบ Wednesday Shock เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเจ้า SOPR เนี่ยร่วงลงมาที่ราวๆ ศูนย์จุดเก้าสอง ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ส่วนในการร่วงลงมาครั้งล่าสุดที่ลงมาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ตัวของ SOPR ก็ร่วงลงมาแถวๆ ศูนย์จุดเก้าสาม ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งเวลาที่ SOPR อยู่ดีๆร่วงลงแรงๆเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่ามีคนที่ขายขาดทุนออกมามากๆเนี่ย นัยยะที่มันสื่อให้เห็นก็คือปริมาณการโดน liquidate หรือว่าบังคับขายนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่ตลาด panic หนักๆเนี่ย มันก็จะเกิดการ liquidate แล้วก็มีแรงขายออกมามหาศาล เพราะฉะนั้น SOPR ก็เลยร่วงลงอย่างรวดเร็วตามราคานั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นก็คือการเกิด bullish divergence ของราคานั่นเองนะครับโดยจะเห็นได้ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยทำราคาปิดที่เป็น new low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ SOPR เนี่ยมีการยก low ขึ้น ซึ่งมันก็เลยแสดงให้เห็นถึงความ healthy ของตลาดที่มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจที่ชี้ให้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะจบการลงแล้วนะครับ แต่สถิติที่วิลครีแมนให้ความสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือสถิติการสู้กันของ Short Term Holder กับ Long Term Holder ก็คือบรรดานักเก็งกำไรกับคนที่ถือยาวนั่นเอง ซึ่งวิลครีแมนเขาก็เปิดเผยสถิตินะครับว่าในวันที่ Bitcoin ร่วงลงไปที่ประมาณ ส สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ตอนนั้นมีแรงขายจาก short term holder หรือว่านักเก็งกำไรออกมา อันนี้ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เขาเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือตอนที่ราคาร่วงลงมาราวๆ สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ย ตอนนั้นมีแรงเข้าช้อนซื้อจากบรรดา long term holder เป็นจำนวนมากนะครับ คือมากในระดับที่เหนือความคาดหมายของเขาอย่างมากนะครับ โดยคลีแมนเนี่ยใช้คำว่า really aggressive adding เลยนะครับ คือแบบเป็นแรงเข้าซื้อที่แบบดุดันแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่ากราฟของคลีแมนอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ อันนี้ผมก็เลยไปเอาอีกกราฟหนึ่งมาจากทาง Glassnode นั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าตลอดช่วงเวลาที่ราคา Bitcoin ร่วงลงตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย มันก็มีการ transfer Bitcoin จากบรรดานักเก็งกำไรเนี่ยมาเข้าสู่มือคนที่ถือยาวหรือว่า long term holder นั่นเอง ซึ่งตอนแรกๆปริมาณ Bitcoin ที่เข้าสู่มือคนถือยาวเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆนะครับ อย่างที่จะเห็นเส้นแนวโน้มลูกศรชี้ในแดนสีเขียวนะครับ เพราะว่าพอมาถึงช่วงต้นเดือนมิถุนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าโซนสีเขียวเนี่ยมันมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับ มีการเปลี่ยนความชันเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าไปดูเทียบกับตัวของราคาที่ถือว่าค่อนข้างเอาอยู่เนี่ยก็พอจะสันนิษฐานได้นะครับว่าตอนนี้รายใหญ่ของครบแล้วนะครับ จุดนี้เนี่ยทำให้คลีแมนเนี่ยถึงกับเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ เขาบอกว่าสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยเขามองว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยจะเป็นไปอย่างยาวนานนะครับ ก็คือราวๆสองเดือนเลยทีเดียว แต่จากแรงรับที่แข็งแกร่งมากๆนะ ระดับราคาราวๆ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนใจเลยนะครับ เขามองว่าในเวลานี้เนี่ยการปรับฐานใกล้จบแล้วนะครับ หรือพูดง่ายๆว่ารายใหญ่ของครบแล้วเมาตายหมดแล้วขึ้นได้ครับ อีกสถิติต่อมาที่น่าสนใจนะครับที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่า Bitcoin เป็นขาลง นั่นก็คือตัวเลขของสภาพคล่องใน Exchange ที่ลดลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin จะเป็นขาลงแล้วจริงๆเนี่ยสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือมันจะต้องมีแรงขายมหาศาลใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่าต้องมี Bitcoin มากมายเนี่ยถูก feed เข้าไปใน Exchange เพื่อจะเทขายนั่นเอง ซึ่งในชาร์ตนี้มันแสดงให้เห็นเรื่องของการขาดสภาพคล่องนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันจะกลับสีกันนิดนึง ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยหมายถึงว่าสภาพคล่องใน Exchange ที่น้อยลงนั่นเอง ส่วนในโซนสีแดงนั้นหมายถึงสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นใน Exchange นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าสภาพคล่องใน Exchange ลดลงเรื่อยๆเนี่ยหรือว่าเป็นสีเขียวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้ลดลงเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนจากโซนสีเขียวเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะทำให้ราคา Bitcoin ร่วงลงอย่างแรงนะครับเพราะว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคา Bitcoin เนี่ยแม้จะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยเพราะว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็น sideway ออกข้างก็ตาม แต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยมันดูจะเป็น sideway down ถูกไหมทำให้หลายๆคนกำลังมองว่าตอนนี้ Bitcoin เป็นขาลงแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะร่วงลงอย่างรุนแรงนั่นเอง แต่ทำว่าพอพอดกราฟของ Bitcoin คู่กับตัวของ Illiquidate Supply เนี่ยจะเห็นได้ว่าเกิด Divergence อีกแล้วนะครับก็คือแทนที่ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่รายใหญ่ปล่อยของนะครับตามราคาที่มันเป็น sideway down นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่ารายใหญ่จะเก็บของมากกว่านะครับจากที่เห็นว่ามีปริมาณ Bitcoin มากมายถูกดึงออกจาก Exchange นั่นเอง ส่วนอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือตัวเลขของ Miner หรือว่านักขุดนั่นเอง ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย address ของ miner เนี่ยมีการถือ Bitcoin เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมันก็ยังตีความได้ค่อนข้างคลุมเครือนะครับว่าที่ถือไว้นี่อยากโฮหรือว่าอยากเทขายกันแน่ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบรรดา address ของ miner เนี่ยกลับมีการเทขาย Bitcoin ออกมานั่นเองคำถามสำคัญคือแล้วไงครับมันน่าสนใจตรงไหนครับ ก็คือทางคลีแมนได้ให้คำตอบนะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีแรงขายจาก miner ออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ว่าราคาเนี่ยยังคงยืนได้ มันก็แสดงให้เห็นถึงฐานที่แข็งแกร่งของราคา Bitcoin ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งข้อมูลวิเคราะห์ on-chain ต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งโมเดลที่ผู้คนค่อนข้างสนใจนั่นก็คือตัวของ Stock to Flow Model นั่นเองนะครับ ทางคุณปอมแล้วก็คลีเมนต์เนี่ยก็เลยแถมให้นะ ซึ่ง Stock to Flow ถามว่ามันคืออะไรเนี่ยผมขอไม่ลง detail ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นโมเดลหนึ่งที่บรรดาสาวก Bitcoin หลายๆ คนเนี่ยยกให้เป็นคัมภีร์เลยนะครับ เพราะนอกจากมันจะเป็นโมเดลที่ที่ผ่านมามันทำนายราคา Bitcoin ได้ค่อนข้างแม่นแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำนายการเปลี่ยนสถานะของ Bitcoin ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เริ่มต้นศึกษาคริปโตเคอเรนซีและ Bitcoin เนี่ย Stock to Flow Model เนี่ยถือว่าเป็นของมันต้องรู้เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นประตูสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความรู้อื่น ๆ อีกมากมายนะครับไหนว่าจะไม่ลง detail ไง เล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่านะครับ โอเค กลับมาที่เรื่องว่าทำไมช่วงนี้คนถึงพูดถึง Stock to Flow Model เยอะนะครับ เพราะว่าราคาณปัจจุบันของ Bitcoin เนี่ยถือว่าลงมาต่ำกว่า Stock to Flow Model อย่างมากนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เรียกว่า hit all time low เลยทีเดียว อันนี้กราฟของ Clement จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เพราะว่ากราฟของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบสอง นะครับ มันก็เลยจะดูเหมือนว่าไอ้ตัวกราฟสัดส่วนเนี่ยมันวิ่งเป็น sideway down อยู่หรือเปล่านะครับ แต่พอไปดูกราฟของ Look into Bitcoin เนี่ยที่ข้อมูลมันจะย้อนหลังได้นานกว่านิดนึงเนี่ยก็คือเริ่มต้นราวๆปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันเป็น sideway ออกข้างธรรมดามากกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ข้างล่างครับ มันจะเล็กๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมขยายให้ดู เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าณระดับราคาณปัจจุบันนั้นดูจะไม่ได้เป็น all time low เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบสอง ก็เคยต่ำในระดับแถวๆนี้เหมือนกัน แต่จะเห็นได้ว่าณสัดส่วนณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ เพราะว่าสัดส่วนราคาเมื่อเทียบกับ Stock to Flow Model เนี่ยมันไม่เคยต่ำกว่านี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็เลยอีกเป็นหนึ่งสัญญาณสำคัญนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยกำลังจะดีดตัวกลับมาเป็นขาขึ้นนะนะ และเป็นอีกหนึ่งข้อมูล support นะครับว่าแนวรับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆ เพราะถ้าราคา Bitcoin ลงไปต่ำกว่านี้เนี่ยมันจะแบบ crazy เอามากๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวของ Fear and Greed Index ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของตลาดเนี่ยก็กลับขึ้นมาสูงขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยปัจจุบันนั้นก็ยังคงอยู่ในโซน Fear นะก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สิบแปด แต่มันก็ถือว่าสูงกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาอย่างมากนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังจะกลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูข้อมูลจากมุมต่างๆมาประกอบกันเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ที่ราคา Bitcoin ดีดขึ้นมาอย่างรุนแรงเนี่ยไม่ว่าณตอนที่คลิปนี้ออกไปเนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่า Bitcoin ณตอนนี้นี่น่าจับตามองเอามากๆเลยนะครับ เพราะหลายๆสถิติตอนนี้นี่ชี้ค่อนข้างชัดว่า Bitcoin ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันหน่อยนะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้าง ก็ในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมได้พูดถึงบทวิเคราะห์แนวโน้มของราคา Bitcoin นะครับ เพราะในตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยมันมีการดีดตัวขึ้นมาของราคาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ขึ้นมาถึงในระดับ สี่หมื่น เหรียญเนี่ย ซึ่งพอไปดูบทวิเคราะห์จากมุมต่างๆ แล้วเนี่ย ถ้าในมุมของบทวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยถือว่ายังดูคลุมเครืออยู่นะครับ บาง indicator เนี่ยก็ชี้ว่าเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ว่าบาง indicator นั้นก็ยังดูไม่ confirm นั่นเอง แต่ว่าพอไปดูข้อมูลของ on chain analysis แล้วเนี่ยหลาย ๆ ข้อมูลประกอบกันค่อนข้างชี้ชัดนะว่าตอนนี้เนี่ยรายใหญ่ของครบแล้วนะครับขึ้นได้นั่นเอง หรือหมายความว่า Bitcoin กำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามบทวิเคราะห์ที่ผมเอามาเนี่ยก็ตั้งใจเพื่อที่จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจการลงทุนของเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาชี้นำแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดของคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ลงทุนใน DeFi แล้วยังไม่มี Hardware Wallet เนี่ยผมก็เชิญชวนให้คุณได้หา Hardware Wallet ที่ชอบที่ใช่เหมาะกับการใช้งานของคุณนะครับเพราะต้องบอกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของวงการ Digital Asset เนี่ยมันมีความคลุกรุ่นอย่างมากนะครับในตลาดเต็มไปด้วย scam เต็มไปด้วยมิจฉาชีพเต็มไปหมด ซึ่งการใช้ Hardware Wallet นั้นถือว่าเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็เร็วที่สุดนะครับในการที่จะปกป้องเงินของคุณจากการถูกแฮ็กนั่นเอง ผมก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ทุกๆ คนได้ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีเวลาน้อยในการศึกษาหาข้อมูลจริงๆเนี่ยถ้าคุณจะเน้นด้าน security ด้านความปลอดภัยเนี่ยผมก็แนะนำเป็นยี่ห้อของ Trezor นะครับ อันนี้ทาง Trezor ไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่าผมขายนั่นเอง แต่ว่าผมก็ยังเป็นคนขายคนเดิมนะครับที่จะแนะนำให้คุณเนี่ยสั่งจากทาง Official โดยตรง คือถึงแม้ว่ามันจะสั่งยากหน่อย แล้วก็ค่าส่งแพงหน่อย รวมถึงพวกปัญหาปวดหัวในเรื่องของพิธีการศุลกากรอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันก็คุ้มค่ามากๆนะครับที่คุณจะยอมลำบากเพื่อแลกกับความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นใจนั่นเอง เพราะถ้าคุณซื้อกับผมเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าคุณต้องไว้ใจผมมากเลยทีเดียวนะครับว่าผมจะไม่เอาของปลอมหรือว่าสอดไส้อะไรมาให้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สั่งซื้อจากผมนั้นผมอยากให้เป็นกรณีที่คุณไม่สะดวกที่จะสั่งกับ Official จริงๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องปัญหาของการชำระเงิน หรือว่ากลัวเรื่องความผิดพลาดในการใช้หน้าเว็บอะไรอย่างเงี้ย ทาง Digital Asset ก็เลยจะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับสำหรับตัวที่ทางช่องนำมาขายก็จะเป็นตัวของ Trezor One นั่นเองนะครับ มีให้เลือก สอง สีเนาะสีขาวกับสีดำนะครับ ขายในราคา สอง พันเก้าร้อย บาท ใครสนใจก็ทักไลน์ไปที่ at digital asset live นะครับ มี แอดข้างหน้าด้วยนะ แต่ก็จะย้ำคำเดิมว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าซื้อกับผมเลยนะครับ เพราะว่าช่อง Digital Asset Live ช่องนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำมาเพื่อขายของนะครับ แต่ว่าตั้งใจจะทำมาเพื่อจะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Digital Asset Cryptocurrency Blockchain Bitcoin แล้วก็ เอ็น เอฟ ที อะไรเงี้ยนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้ต้องยอมรับว่า Bitcoin หนักไปนิดนึงนะครับ คอนเทนต์สำคัญสำคัญเยอะเนาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเทคโนโลยีอื่นๆนอกจาก Bitcoin เนี่ยก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ขนาดใหญ่ของโลกที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเข้ามากระทบชีวิตของทุกๆคนแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นช่วงต้นของการพัฒนาเท่านั้นเองนะครับทำให้มันมีความคลุกรุ่นของข้อมูลมากมาย มีทั้งความเข้าใจถูกเข้าใจผิดเกิดขึ้น แล้วก็มีมิจฉาชีพแล้วก็ scam เต็มไปหมดนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมอยากจะผลักดันให้ทุกๆคนเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยนั่นเอง ส่วนในเรื่องของข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยผมก็พยายามจะหามาจากหลายๆด้านนะครับ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆได้เปิดมุมมอง แล้วก็ถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราได้ discuss กันมันก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ทุกๆคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมปุงก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ